ก็ได้ไปก็ได้
อันนี้ วันเกิดส้มโออาจารย์ให้ส้มโอแจกให้เพื่อนทุกคนได้กินได้ไหม เพื่อนทุกคนต้องได้กิน เพื่อนทุกคนต้องได้กินนะเค้กก้อนเนี้ยพี่ถูกต้องทั้งพี่ทั้งเพื่อน
ไปจ่ายด้วยนะ เป่าแล้วเอาตังค์ไปจ่ายค่าเค้กด้วย มันต้องเอาไปจ่ายค่าเค้กด้วย
ตอนนี้ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ทำไมผมพี่เป็นตกวะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะแป๊บนึงโอเค เอาตอนนี้ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เอาดูบานทัวที เดี๋ยวแป๊บนึงผมพี่เป็นตกนิดนึง โอเคโอเคสามสี่
โอเค มีความสุขมากๆแต่เพื่อนพี่ให้ได้กินให้ครบทุกคนนะ จ้ะ
แจกให้โต๊ะพี่พิมพ์ด้วย
ได้ค่ะไปตัดให้
โอเคค่ะ
โอ้มานี่ก่อนก็ได้โอ้นี่ก่อนเดี๋ยวคนอื่นเขาจะได้ไม่ติด
ตัวนี้ยิ้มหน่อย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  ไม่เห็นทุกคนไม่เห็นทุกคน โอเคโอเคสามแป๊บนึงผมพี่มันตกนิดนึง สามสี่โอเคเดี๋ยว กันพลาดกันพลาดสามสี่ โอเค ตัวนี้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 นะครับโอเคโอเคนะโอเคนะ one two three แป๊บนึง ผมตกแป๊บนึง หนึ่งสองสาม โอ้ยอะไรติดจมูกวะ โอเคโอเคโอเคนะโอเค one two three เจอกันใน Facebook นะครับ สวยมากแต่อะไรตีหมูไม่รู้